สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้บ้านและสวน <laughs> ช่วงบ้านและสวนชวนคุยไม่ใช่นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาสวนกล้วยไม้คุณผู้ชม วันนี้ช่างประจำบ้านนะครับ พิเศษนิดนึง เราเคยเลือกซื้อหลอดไฟฟิวส์อุปกรณ์เล็ก ๆ ไปแล้ว วันนี้เรามาเลือกซื้ออุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ ลิฟต์ครับลิฟต์ก็คือลิฟต์ที่ขึ้นลงตามบ้านนี่แหละครับคุณผู้ชม แต่มันจะมีความพิเศษนิดนึงฮะพิเศษยังไงนั้นตามผมมาครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กับพี่สุพลแล้วนะครับ ที่เป็นเจ้าของไปพบกับเขาสักหน่อยนะฮะ สวัสดีครับพี่สุพลโอ้ยตัวใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย อุ้ย นั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> แหมสวัสดีอีกครั้งครับพี่สุพลครับคุณผู้ชมครับนี่คือพี่สุพลนะครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของแบรนด์ Easy Home Lift นะครับลิฟต์เพื่อที่อยู่อาศัยนะครับ คุณผู้ชมคงทราบข้อมูลอยู่บ้างแล้วนะครับ ว่าก่อนที่จะสร้างลิฟต์เนี่ยก็คือเราต้องสร้างพร้อมบ้านเลยคุณผู้ชมคงทราบดีนะครับ ก็คือต้องมีโครงสร้างมาพร้อมบ้าน อย่างวันนี้ครับพี่สุพลครับถ้าผมอยากจะได้ลิฟต์ติดตั้งภายในบ้านผมที่สร้างไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับผม
ผมจะต้องไปติดยังไงตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับพี่
ไม่ว่าบ้านคุณจะสร้างมา5ปี10ปี20ปี50แล้วแต่ขอเดินดูรอบๆครั้งเดียว
ดูก่อน
ขอดูพื้นที่ที่เราจะเอาลิฟต์ตัวนี้ไปตั้ง
ครับ
ลิฟต์ของผมสามารถสั่งตัดได้ตามความต้องการของลูกค้า
เท่ากับว่า สั่ง ตัดเหมือนตัดเสื้อนะคุณผู้ชมว่าอยากจะได้ขนาดไหนก็แล้วแต่พื้นที่ของบ้านนั่นเอง
ครับช่องมันอาจจะอยู่ประมาณสักเมตรคูณเมตร20ที่เหลือเป็นช่องว่าง
เล็กๆเลย
เล็กๆแค่นั้น ผมก็สามารถที่จะทำลิฟต์ให้คุณได้1เครื่อง
ในพื้นที่ที่เล็กๆอย่างนั้นก็ทำได้แหละฮะ
เล็กกว่านั้นก็ทำได้
สุดๆเลยกี่หน้ากว้างกี่เซนติเมตร
เท่าที่เคยทำมาหน้ากว้าง50เซนติเมตรยาวเมตร30เซนติเมตรก็คือ50คูณเมตร30ได้ลิฟต์1เครื่อง
ครับ แล้วอย่างนี้มันจะรับน้ำหนักได้ยังไงครับพี่สุ
การรับน้ำหนักลิฟต์ตัวนี้นะฮะมันเป็นลิฟต์ที่แข็งแรงเพราะมันเป็นระบบไฮดรอลิก
ครับ ครับ ครับ
นะฮะไฮดรอลิกเนี่ยมันจะสามารถสร้างกำลังได้เยอะแยะมากมาย
อ๋อฮะ
ทนทาน
ทนทาน
น้ำหนักแน่นอนในที่อยู่ในลิฟต์เนี่ยสามารถบรรทุกได้300กิโลกรัม
ครับ 300 กิโลกรัม
ครับผมคนที่จะขึ้นลิฟต์ผมและมีโจทย์ได้ดีที่สุดนะฮะได้ประโยชน์ที่สุดก็คือผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
คนชรานะฮะคนท้อง
คนชรา คนท้อง
ที่สำคัญคือผู้นั่งรถวีลแชร์
วีลแชร์อ๋อก็จะดีคราวนี้พี่สุพลคือบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่กันแค่คนสองคนไง
ครับ
ไม่ได้มีอยู่แค่คุณพ่อคุณแม่เรามีเราอย่างเงี้ยมีคุณพ่อคุณแม่แล้วบางบ้านเนี่ยมีเด็กอ่ะเด็กเล็กๆไม่รู้ และไอ้ลิฟต์เนี่ยมันไม่มีรั้วอ่ะพี่เด็กเป็นที่เข้าไปเล่นสัตว์เลี้ยงเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
อย่างนี้ก็โดนทับแบนหมดเลยพี่แล้วมันจะปลอดภัยเหรอครับ
มันต้องลองครับ
เฮ้ยอะไรอะพี่
เดี๋ยวผมจะลองอยู่ใต้ล่างก็ได้แล้วคุณลองดู
เฮ้ย นี่
ช่วยกรุณากดเม็ดสีเขียวครับผม
ไม่
ลง
เฮ้ยจริงเหรอเอาจริงเหรอพี่
เอาเธอหน้า
ปลอดภัยไหม
ไปอยู่ข้างล่างด้วยกัน
มาอยู่ข้างล่าง
นะครับมาเลยครับ
เอาจริงเหรอครับพี่
มาด้วยกันเลย
มา
ผมเตี้ยกว่านะครับ
เราคู่เลยนะครับพี่นะครับ
ผมเตี้ยกว่า รู้หรือยังครับเป็นยังไง
เฮ้ยไม่เจ็บเลยฮะ ใช้ได้ปลอดภัย
ความรู้สึกรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นยังไงู
ร้สึกแล้วครับ
ที่ถูกลิฟต์มันกดลงมา
ก็คือมีระบบความปลอดภัยเท่ากับมีเซ็นเซอร์ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
มีเซ็นเซอร์ การป้องกันการกดทับ
ป้องกันการกดทับ
ครับมาถึงส่วนสำคัญที่สุดของงานนี้ฮะสุดๆเลยคือ ราคาครับพี่
โอเคราคาลิฟต์ตัวนี้นะครับ
ครับ
เราจะขายเป็นนะครับความสูงของตัวบ้านเป็นหลัก
ครับ
บ้านเราที่ผมขายก็มี2ชั้น3ชั้น
ครับ
เราเอาเริ่มต้นที่2ชั้นก่อน
ครับ
2ชั้นบ้านทั่วไปที่เป็นมาตรฐานความสูงประมาณ3เมตร
ครับ 3 เมตร
ราคาเริ่มต้นที่ 270,000 บาทครับ
เริ่มต้นที่ ราคาเริ่มต้นที่ 270,000 บาท
ใช่ครับผม
วันนี้นะครับผมขอบคุณพี่สุพลมากนะครับที่ให้ข้อมูลความรู้กับเราเรื่องของลิฟต์เพื่อที่อยู่อาศัย
ครับ
ส่วนช่างเลือกคราวต่อไปจะพบกับอะไรนั้นติดตามได้ในช่วง ช่างเลือกครับ
คุณผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านนะครับ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะ ส่งเข้ามาในแฟนเพจช่างประจำบ้านได้เลยนะฮะ รับรองว่าเราจะอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคำถามอย่างดีนะฮะ รอนิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็รายการช่างประจำบ้านทุกสัปดาห์นะฮะวันเสาร์เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งทางอมรินทร์ทีวี 34 วันนี้ผมฮ่องเต้และ เอ๊ะ ต่อเลยอีกยก เต็งเต็ง
กูเปิดไฟให้เลยอะ ทำอะไรก็ทำ